ดูดวงชาวราศีกุม ใจสั่งให้สู้ ดวงนี้สู้สุดชีวิต ดวงบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ชาวราศีกุมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสเข้ามาถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ นะผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี เดอะสตาร์ส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเหรียญใหญ่บรรเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ท่านจะไล่ลำเต้นระบำเพลงกลองท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง3เหรียญ ได้มีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของคุณเป็นผู้มีบุญวาสนาลงมาเกิด เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะประสบความสำเร็จ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งเดอะซัน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ตกตำแหน่งผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์รวยโชค การที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบ ครับตกตำแหน่งปัญหาต่างๆมีไว้แก้ไข การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด วงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นั้นจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นับปะทะกับใครบางคนมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาถึงเวลาที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมสู้สุดชีวิต นะครับสวรรค์ส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาส่งมอบด้วยถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เทมเลนตกตำแหน่งในโชคชะตาปาดประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้น นะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วท่านจะได้รับโอกาสถ้วยทองอันยิ่งใหญ่ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ยืนหยัดต่อสู้ กับปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้ปรับปรุงได้พัฒนาอย่างก้าวโดด อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาแล้วได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักตรงกลางใจ3 ทีเจื้อเจื้อเจื้อ นะครับเจ็บปวดรวดร้าวหรือไม่ นะครับผมการที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ถึงเวลาต้องสู้ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับผมท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ชอบ ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายก็อยู่ให้เป็นสินะผมแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้เศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด รับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี รับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาหมุนเวียนในโชคชะตาเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ชอบ ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย รับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ครับผมโชคชะตาแบบนี้นะครับผมจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ ครับผม ด้วยบุญกุศลวาสนา มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายครับผมให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องตกตำแหน่งที่ดี ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จครับผม โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต้องมองไกลไปถึงทางทิศตะวันออก ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักตรงกลางใจ นะผมให้ท่านสังเกตในโชคชะตาถ้าโดนแล้วก็โดนอีกได้เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้น นะผมท่านจะได้รับทรัพย์โดยโชค นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบริวารเป็นยังไงบ้าง บริวารของท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้คุณจะเอายังไงกันแน่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังจะเอายังไงกันแน่ ปัญหาต่างๆสิ่งที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยก็คือเหรียญเงินก้อนใหญ่ นะครับเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาทีนี้แหละจะเป็นเรื่องแห่งการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีละเพราะฉะนั้นเงินก้อนใหญ่เข้ามามันก็ลำบากอีก นะครับถ้าเงินไม่เข้าก็ลำบากอีกไม่มีจะกินก็ลำบาก ทีนี้จะเข้าหรือไม่เข้าดีล่ะจะทำยังไงล่ะเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มแอบรวยเงียบๆดีที่สุดแล้วนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ